ตอนนี้ไปก็ขอทุกท่านดับไฟขนาดนะแ้้ฟังคำแนะนำเสริมน้อยการเจริญพระกรรมฐานของทุกท่านจดขอให้ทุกคนรวบรวมกำลังใจคำว่าสมาธิจิตจะหมายความว่าตั้งใจอยู่เฉพาะอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะอสมาธินี้ก็เราตั้งใจนะ เวลานี้เราตั้งใจไปไหนกันการเดินจเจริจรสมาธิเขาตั้งใจใส่พระนิพพานฉะนั้นในเวลานี้พวกเราทั้งหมดก็ใช้สร้างความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าความเกิดนี่มันเป็นทุกข์ทุกข์เร็ะความหิวความกระหายความหนาวความร้อน การป่วยไข้ไม่สบายกระทุกกรทั่งอาวาจาที่ไม่ชอบใจมีความแก่แล้วก็มีความตายเป็นอดีตเป็นนั้นว่าชีวิตที่ร่างกายองเรานี้ไม่มีความหมายไม่มีการทรงทนไม่มีการทรงตัวอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีแต่ความเหนื่อยความยากความทุกข์ความลำบาก จุดที่พ้นจากความลำบากนั่นก็คือปฏิพานนี่เราจะไปปฏิพานกันได้ยังไงการน,นี้ปฏิพานได้คนหนึ่งก็มีเมตตาจิตคิดสงเคราะห์บุกคและสัตว์ทั้งโลกมันจะมีเงินหรือไม่มีก็ช่างใจเราคิดว่าเราเป็นมิกับคนและสัตว์ทั้งโลก ถ้าเห็นเขาลาบากถ้าไม่เกินความสามารถของเราที่จะช่วยได้เราพร้อมใจช่วยทำจิตให้มันเป็นสุขในฐานะความเป็นมิตรในวันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่คิดจะเป็นศัตรูกับใครถ้าใครเขาจะไปอิากจะปประกาศเป็นศัตรูนั่นมันเป็นเรื่องของเขา พาอารมณ์ที่อยากจะโกรธจะพยายามบาดจะยาามฆ่าเก็งค่าคนอื่นมันเป็นอารมณ์ของความทุกข์เป็นความเดือดร้อนเราไม่ต้องการรายการที่สององสมเด็จพระพิตัมานทรงแนะนําให้บริจาคทรัพย์เพื่อบูญคนและสัตว์ที่มีความทุกข์ตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้ด้วยความเต็มใจ ในรายการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าทุกคนจงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือศีลห้าแต่ว่าถ้าใครรักษาศีลแปลดได้ก็เร็วเพราะศีลแปลดเป็นศีลของกรมารจันท์เป็นศีลขขาข้านาคามีแต่ทางนี้ก็ทางทั้งผููฝึกใหม่ก็ยังไม่ถือว่าจำเป็น ในเมื่อจิตใจเข้าถึงพระอนาคามีจริงจริงใจมันก็เราสาสินแปดเองเป็นปกติในอันดับแรกเขาให้ท่งสินห้าให้บริสุทธิ์เรื่องสินนี้มีความสําคัญมากถ้าสินไม่บริสุทธิ์จิตมันก็ไม่บริสุทธิ์เมื่อสินบริสุทธิ์แล้วต่อที่นี้ไปก็ตั้งใจวันนี้เราสมาทานทางสินแล้ววันนี้เราสมาทานสินแปดเป็นสินธรรมจันทร์ จัดว่าเป็นินสูงสุดของคารวะในการนั่งอำพรมินทร์พรมัญจนนี่แหละจะทําจิตใจเขมันดาพุทธันพุทธบริษัทเป็นหลายให้ใสสะอาดสามารถจะยกจิตออกจากกายไปสู่ภพต่างๆได้แต่คอยถือว่าเวลาสมาทานศินให้ตั้งใจสมาทานด้วยความจริงใจ ว่าเพียงสักเตว่าว่าตามไปมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เมื่อตัวเปล่าเว,วลานี้เราถือว่าเราสมาทานสินแปดเราจะทรงสินแปดให้บริสุทธิ์ตามการเวลาที่เรากำหนดไว้ตัว่าจะกำหนดกันตลอดชีวิตไม่ได้เพราะยังไม่ใช่พระอนาคามีปกติเรารักษาสินห้า ต่อไปอักกำลังที่เราสามารถจะเคลื่อนไปได้แ่นก็คือการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกให้พยายามรู้ลมให้ใจเข้าแล้วก็รู้ลมให้ใจออกเวลาให้ใจเข้าสั้นและยาวออกสั้นและยาวก็รู้ในจุดหนึ่งแล้วกันหลที่รู้ลมให้ใจเข้าใจใจให้ใจออกให้ใช้คำภาวนาวัาละมะพาทะ คำพูน,นานีิ่รู้สึกว่าจะมากไปหน่อยหนึง่งแต่ก็เรื่องของอภิญญาสมบัติเสลีกเลี่ยงไม่ได้เวลานี้พวกเราทั้งหมดเปิดก,กับิญญาเป็นแบบฉบับกรรมฐานที่มีความสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนาท่านถือว่าท่านผู้ใดเป็นผู้ทรงอภิญญาท่านผู้นั้นเป็นบุคคลเป็นพระผู้มีความสำคัญท้าเป็นพระ ถ้าเป็นคารวากะกับศอว่าท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จะสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีความสําคัญที่สุดเพราะว่าภิญญาเนี่ยสามารถจะเห็นนรกเปรตอสุรกายสตดริชานเราท่องเที่ยวไปได้เทวาดาพุ่มแม่แต่น,นิพานเราก็ไปได้และยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราอยากจะรู้อารมณ์จิตของบอคุคคลใดว่าใครพูดไว้ที่ไหนว่าอย่างไงคิดว่าอย่างไรเราก็รู้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันถ้าว่าจิตใจเราเข้าถึงอารมณ์ขอ้อปัญญาจริงๆไม่มีอะไรที่ใช้คำว่าไม่รู้ก็ญาณิปลว่ารู้อาภิก็เรา่ายิง่งอาปัญญาแปลว่ามีความรู้และมีความสามารถในการรู้ยิ่งกว่า,ารมของบุคลบคลธรรมดาบุคคลธรรมดาจะมีความรู้เสมอไม่ได้แต่นี่ว่าเรื่องผีเนี่ย าคุยเขาพูดกันมาตั้งแต่ไม่รู้กลับไหนบ้างก็ยังมีคนเถียงกันผีมีหรือไม่มีเทวดามีหรือไม่มีพรหมีหรือไม่มีถ้าเราว่านั่งเถียงกันโดยไม่ฝึกปัญญาสกริกรธชาติมันก็ไม่รู้นี่เราจะรู้ผีที่รู้เทวดารู้พรหมได้เพราะอาศัยอภิญาเป็นเรื่องสำคัญอาปิญญาที่เราจะได้นั่นก็อาศัยสมาธิจิต อันดับแรกขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจนึกถึงความดีขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าเือตั้งจิตขอบารมีขององค์สมเด็จโะสัมมาสัมพุทธเจ้าคนดีพระอริยสาวกสมมตคนดีที่บรรดารุกภูมิที่เป็นตาเลียเจ้าคนดี ขอท่านทั้งหมดนี้จงช่วยกำลังใจให้เข้าพเจ้านี้สามารถยกอธิษมานกายคือจิตก็ได้ความจริงมันไม่ใช่จิตมันเป็นตัวยกจิตภายในจิตเข้าพเจ้าไปสู่สวรรค์สศกชมสนิพานหรือไปเที่ยวในสนรกในแดนเปิดอลนสุรกายตามความปรารถนา ขอบรมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจาาา้าและพระอริยสาวกทั้งหลายโปรดให้ข้าพเจ้าไปได้ตามความประสงค์ตั้งใจตามนี้แล้วต่อไปขอทุกท่านก็ตั้งใจภาวนาแต่ว่าเวลาภาวนานี่จงทิ้งอารมณ์เดิมใช่ไหมเวลาภาวนานี่อย่ายไปนั่งเนี่คุอยากจะไปริพานอยากจะไปพรหมอยากจะไปสวรรค์อยากจะไปนรกที่ตอนนี้ต้องทิ้งเสีย ตั้งใจไว้ก่อนแล้วก็เริ่มภาวนาเวลาภาวนาให้จิตมันอยู่กับคำภาวนาเฉยๆรู้ลมให้ใจเขา้าใจออกรู้คำภาวนาวันละมาปะทะคำภาวนากับลมให้ใจเขา้าใจออกอย่าให้มันขัดกันปล่อยอารมณ์ตามสบายๆอย่าให้มันเหนื่อยถ้าลาช้าเกินไปไมันก็เหนื่อย เร่งมากเกินไปเป็นคนเหนื่อยเห็นว่าจ,จังหวะไหนมันไม่เหมาะล้วก็เปลี่ยนจังหวัดใหม่ให้รู้ลมหายใจเข้าใจออกทมแบบสบายๆตอนนี้ไม่ต้องการรู้ไม่ต้องเกี่ยกันเห็นอะไรทั้งหมดเพราะว่าการรู้ลมหายใจเข้าและใจออกรู้คำภาวนาเป็นการรวบรวมกําลังใจที่เป็นสมาธิให้เกิดอพิญญาขึ้นมาในใจ แม้กำลังที่กำลังสมาธิมีความมั่นคงแล้วกำลังขา้าพิญญาก็ปรากฏขึ้นในจิตตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของครูโู้สอนจะเข้าไปหาลูกศิษย์เข้าไปซักถามนะไม่จะถามที่จะไล่ให้จนถามดูแล้วก็แนะนำให้เวลาที่ครูแนะนำยังไง พอบรรดาผู้รับฝึกใช้ใจเนื่อตามไปตามคำเขาพูดวาจาพูดทันทีเช่นครูแนะนำว่าขันห้านี่มันสกปรกใช่ไหมเราก็เอาความจริงก็มาพูดไอข้ขันห้าคือร่างกายของเรานี่ขันในมันมีน้ำเลือดทำเหลืองน้ำหนองจาร,ระปัสสาวะมันจะมีอะไรสะอาดแม้แต่ข้างนอกผิวกายก็ต้องชำระล้างกันทุกวันแสดงว่ามันสปกปรกเราก็รับรองว่าใช่ แน่ใจก็ยอมรับนับถือว่าร่างกายรางคนดีร่างกายคนอื่นคนดีก็เต็มไปด้วยความสุขสบสก็ขอมอเองง่ายๆถ้าถามว่าร่างกายมันไม่เที่ยงใช่ไหมแล้วก็ต้องนางดูสิถ้ามันเที่ยงจริงๆออกมาจากท้องแม่แล้วมันก็ต้องไม่โตนี่มันไม่เที่ยงมันโตขึ้นมาทุกวันทุกวันนมสาวเต็มที่แล้วก็แก่ลงไปก็ทำให้เราดู ถ้าหมร่างกายเวนนตาคือทางสลายไปในที่สุดใช่ไหมแล้วก็ยอมรับก,ก็บเป็นความจริงตอนนั้นจิตให้ตัดสินตามความเป็นจริงทุกอย่างถ้าจิตยอมรับนะั่นคือตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันสกปรกร่างกายไม่เที่ยงมันมันเดินเข้าไปหาความเสื่อมทุกวันแต่ร่างกายของเรามีความทุกข์ในที่สุดมันก็พังเวออนาตา เรื่องการมีร่างกายเป็นของไม่ดีถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างเทวดาและผอมท่านดีทาไม่ปวดทาไมเมื่อยทไม่แก่ทาไม่เฒ่า้าไมมีโรคทาไม่มีความหิวก็คือความกระหายมีแต่ความสบายีก็ดีไม่จริงดีไม่นานหมดผลวาสนาบารมีเขากลับมาเกิดเป็นคนใหม่ถ้าจะดีจริงๆนั่นก็คือนิพพานเราตั้งใจเฉพาะนิพพานมีพรนิพพานเป็นอารมณ์ เวลาครูซักซ้อนถามและจิตใจเราให้น้อมตามไปหาความเป็นจริงถ้าอารมณ์ของเราตัดไม่ออกอภิญญาก็ดึงใจเราออกไม่ได้ถ้าเราตัดได้ว่าร่างกายนี้ไม่มีความหมายโลกนี้ไม่มีความหมายที่ว่าโลกและพะมาโลกไม่มีความหมายไม่เป็นใดทั้งความสินส้นทุกข์แล่สิ้นทุกข์มีจุดเดียวคือความคือพระนิพพานเราต้องการว่าถ้าตายเวลานี้และตายเมื่อไหร่ก็ตาม ขึ้นชื่อว่าความเกิดเป็นมนุษย์การเกิดเป็นเทวดาหรือผมไม่มีสาหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือปิิพานถ้าลมจิตท่านตั้งมั่นอยู่อย่างนี้นะเอาท่านได้บัดทีไป็นเทวดาล้วต่อไปก็ภาวนาวันละมาวัฒน์นึกในใจนะมันจเอาปากาว่าแล้วก็ไม่ต้องเร่งให้มันเร็วไม่ต้องไม่ต้องไม่เร่งต้องดึใงให้มันชาบปล่อยตามสบายสบายรู้ลมให้ใจตามสบาย ภาวนาตามสบายครู่หนึ่งย้ายโอกาสว่างสักยี่สิบนาทีแล้วหลังจากนั้นได้ยยพระคนดีญาติโยงที่ได้แล้วคนดีผู้ได้แลว้วเข้าไปสอบสวนถ้าเขาถามว่ายังไงมีความรู้ยังไงตอบอย่างนั้นเราไม่เห็นจะใช้ลูกตาลูกตาไม่มีอภิญญาไม่มีลูกตาอภิญญาออกไปในกายวิถี ถ้าถามว่าเวลาน <experien ian. S 2> ี of, ้มีความรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ใกล้หร so, <illustrations> ือเปล่าถ้เอาความรู <that> ้สึกสัมผัสถ้าความรู้สึกมันบอกเป็นยังไงตอบเลยอย่าไปนั่งเอื้องสงสัยว่าใช่หรือไม่ใช่แต่แบบนี้แล้วก็เสร็จถ้าสงสัยมีอยู่อะไรไม่มีทางได้พิยาสมาธิเป็นนล้วาถามว่าเขียวแดงคนข้างพวกคนแดงแต่จิตเราบอกเขียวเราก็เขียวเขาจะดำเขาจะขาวอย่างเขาเราเขียวก็เขียว ถ้าถา,ามว่าเห็นพัจจุรามคนี้ไหมความรู้สึกว่าก็จุรามานีมรูปรา็นยังไงถ้าจิตมันบอกแบบนั้นตอบไปเลยจิตเป็นพิ์แล้วก็ถ้ามีความกล้าอย่างนี้คืนนี้คืนเดียวผู้ฝึกใหม่ก็สามารถไปได้ถึงบริาพารถ้าตอนนี้ไปพระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงนจิตให้มัน กำหนดรู้ลงให้ใจเข้าใจออกใช้คำวนาวนาะมปะทะเชิงก่อจะถึงเวลาที่ครูผู้สอนจะเข้าไปสัก,ส,กสักถามท่านตอนนี้ไปขอรบรบดาท่านพุทธบริสัททังไลยตั้งใจฟังคำแนะนำเพียงน้อยเจียนนิขนาดักพกคนนะก่อนที่จะเจริญพระกรรมฐานก็ฟังเรื่อง,าาาง,างราวเขาชนิดหนึ่ง แต่การเจริญกรรมฐานแบบนี้เป็นการเจริญกรรมฐานสองแบบปวกกันคือวิชาสามรอภิญญาเป็นการปฏิบัติจืมแปลกจากวิธีที่เคยปฏิบัติกมาในกาลก่อนตอนนี้ก็เพราว่าการเจริญนิการฝึกวิชาสามกนดีอภิญญาก็ดีเป็นของยากแต่อาศัยพระมหาชุนาธิคุณ องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ทรงมีพระเมตตาสอนไว้ในมิสุทิมัิยังพยายามเอาของใงสองร่ากายเข้ามาผสมประส,รสานกันโดยใช้วิปัสสนาธิต่ำๆขึ้นแล้วกำลังพระสมาธิต่ำลตแล้วก็ไปจบด้วยสมาธิสูงรู้สึกว่ามีผลดีสำหรับนักปฏิบัติเออปฏิบัติได้ง่าย เงินมีรถมานะแต่เอาไว้นี่เราจะขึ้นมาขึ้นมาได้นะเนื่อก่อนที่จะปฏิบัติอย่างอื่นก็คอยตั้งใจฟังคำนิสสก่อนอันดับแรกเราจะต้องปูพื้นฐานจิตของเราไอ้พื้นฐานจิตเนี่ยมันก็เหมือนกับการจเจริญกรรมฐานก็เหมือนกับปลูกบ้านถ้าพื้นมันไม่เรียบ มันก็ไม่สามารถจะทรงตัวได้ถ้าพื้นไม่เรียบดีก็สามารถจะทรงตัวได้จะรูปบ้านรูปช่างจะวางอะไรมันก็อยู่ดีข้อนี้มีประมาณกันใดเมื่อการเจริญเป็นกรรมฐานก็เหมือนกันต้องมีพื้นฐานข้งใจพื้นฐานข้งใจที่มีความสําคัญระดับแรกก็คือศีล ถ้าไม่ท่าศีลไม่บริสุทธิ์โอกาสที่ท่านจะได้ฌานสมาบัติในการเจริญและกรรมฐานย่อมไม่มีสำหรับท่านเพราะว่าสมาธิจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยศีลเป็นกฎสำคัญในวันนี้ให้สมาทานสิ้นแปดไปที่บ้านท่านไม่จำเป็นใช้ชิ้นห้าก็ได้ ไม่มีเจณฑ์บังคับที่สมาทานสิ้น 8, แปก็เพราะว่าคนที่พักอยู่ที่วัดนี้ส่วนใหญ่รักษาสิ้นแปะเที่ห้สมาทานสิ้นแปสิ่งที่มีความสําคัญที่สุดถนัดท่านก็สิ้นห้าสิ้นห้านี่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งรักษากันเเพาะเวลาที่จะเจริญกรรมฐาน 8. จะต้องรักษาเป็นปกติให้จิตนบริสุทธิ์นี่เป็นการที่หนึ่งรายการที่สองขณะที่ภาวนาอยู่หรือว่าพิจารณาอยู่ต้องตัดกังวลความห่วงใยให้หมดแม้แต่ชีวิตให้คิดว่าเวลานี้แหละเราเป็นตัวคนเดียวไม่มีใครกระรองนึกถึงความจริงงมาเวลาที่ต่างกำลังนั่งอยู่เนี่ยท่านนั่งอยู่กับใคร ผู้รักเขาถ้ามานั่งอยู่เปล่าสามีพัญญามานั่งร่วมกันเปล่ามีลูกมีลกมหลานนะเปล่ามันก็ไม่มีเวลาจริงๆคือเราคนเดียวคำว่าคิดว่าเราคนเดียวหมายความว่าชีวิตนี้มาทุกสิ่งทุกอย่างมันเรื่องของเราคนเดียวถ้าเราจะป่วยเราก็ป่วยคนเดียวคนที่รักแสนรักพ่อแม่พี่น้องเขาไม่ได้มานั่งป่วยด้วยจริงเขามีจิตเมตตาเขารักาพยาบาลให้แต่เขาไม่ได้ป่วยกับเรา เราต้องนั่งป่วยคนเดียวถึงคราวที่มันจะแก่เราก็าแก่คนเดียวยามหนาวเกิดขึ้นยามร้อนเกิดขึ้นความหิวความกระหายเกิดขึ้นความกุมใจเกิดขึ้นเราก็าเป็นคนเดียวเมื่อเวลาจะตายจริงๆเราก็าตายคนเดียวเคยเห็นไหมว่ามีใครเขาเป็นเพื่อนสองคองช่วยกันตายมีไหมไม่มี รักกันไปนอย่ากลืนกินแต่เวลาจะตายให้ตายคนเดียว <Hey. S 1> นี่แปลว่าเราคิดถึงเวลานี้ว่าเรามีคนมีเป็นตัวบุคคลคนเดียวเราไม่ได้อยู่ที่บ้านเราไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สิน,นต่างๆอะไรมันจะเป็นยังไงเวลานี้เราก็ช่วยเหลือไม่ได้ฉะนั้นมีในตักความห่วงใยอย่างอืง่นเสียหมดกําหนดจิตเฉพาะหลักสูตรที่เขาสอน เขาให้ทำยังไงตั้งใจเ,เพราะอย่างนั้นนี่เป็นจุดหนึ่งในการที่จะเจริญเวทกรรมฐานให้มีผลตามที่ตามความต้องการคือตามพระพุทธประสง์คองค์สมเด็จพระสัมมาสัามพุทธเจา้าและกับราการที่สามเป็นศีหนึ่งแตกกังวลหนึเป็น2องราการที่สาม ขอทุกท่านจงตัดนิวรณ์เส้หมดไอ้นิวร์ในแปลว่าคุณในชาติเครื่องกั้นความดีเมื่อคืนนี้มีโยมผู้หญิงมาถามโยมหนึ่งถามว่าไอ้ภาพที่เห็นมาเนี่ยมันจริงนะือไม่จริงตัวนี้นะตัวพังเขาเรียกว่านิวร์นิวร์คือคุณในชาติสร้างความช่วยเกิดกิตม,มีห้าอย่างเรื่องหนึ่งกรรมฉันทะพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ อาการอย่างนี้จงอย่ามีในจิตในขณะที่เราจเจริญพระกรรมฐานเรายการดีสองโทสะความโกรธความพยาบาทเราจะโกรธใครเราจะพยาบามกับใครที่จองลางจองผักใครคก็ตามเวลานี้เรายกประโยชน์ให้ไปเลิกจัดแมยมพยานิให้อภยัยแก่บุคคลวันนั้นผิวเราเลิกเราแห้อภัยกับท่าน <c oughs> เจาดาจะว่ามาในการก่อนเพียงใดก็ตามไม่มีประโยชน์สําหรับเราเราไม่ถืโีโทษโกรธทันสายวันสามความง่วงเหงาเข้เานอนย่าให้เกิดมีแกจิตในขณะที่จเจริญธรรมฐานแล้วก็บราการดีส่สอารมณ์ฟุ้งซ่านและํำคาญคำฟุ้งซ่าน,นี้ต้องตัด ขาสอนสอนให้ภาวนาว่าอย่างไรแล้วพิจรารณาว่าอย่างไรทำเฉพาะจุดนั้นทำเฉพาะจุดนั้นหมายความเขาสองให้สอนภาวนาว่านามาบปะทะเราก็นามาบปะทะต้้ง้าเงียเ้าสได้เชาสสอนให้ภาวนาว่านามบัะทะเราก็นามาบปะทะสอนให้ภาวพิจารณาลมหายใจเข้าออกกับพิจารณาลมหายใจเข้าหายใจออก คือเราทิ้งความกมังวลอื่นให้หมดอย่าจิตไปคิดอย่างอื่นแต่ความจริงในจิตมันต้องคิดมันห้ามไม่ได้ภาวนาไปเดียวหนึ่งหรือพิจารณาไปกัเดี๋ยวหนึ่งมันก็ต้องไปถ้าไปแล้วเรานึกขึ้นมาได้แล้วก็ดึงกลับมาใหม่เป็นนั้นว่าเรามั้สลับกันไปสลับกันมานี่ข้อที่ห้าจีจิตช้ชาความสงสัย สงสัยในผลเรื่องการปฏิบัติอันนี้ขอเขาังมีในจิตก็อย่าลืมว่าผลปฏิบัติอันนี้ขณะที่จิตเป็นสมาธิย่อมตัดกังวลทั้งหมดเส็จแล้วเราตัดที่วอนหมดเราตัดอุปาทานเพราะกำลังเขาสมาธิเมื่อลมมันตัดทั้งหมดอย่างนี้ภาพที่ปรากฏในสิ่งที่เห็นมันต้องเป็นจริง ยอ,ยยอ,อย่างญาติโยมเมื่อคืนนี่มาถามว่าภาพเย็นจริงได้ไหมจริงนั่นแหละตัวนั้น่ะตัววิจิขิฉานีเป็นนั้นว่านิวรณ์ภาพการขนาะที่เราเจริญสมาธิจิตแย้มไม่เกิดขึ้นเราจะรักลูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระวางเพิศอะไรก็าตามแต่ว่าเวลาที่เราทำสมาธิหยุดหักมวลเชื้คราว เราจะโกรธเราจะพยายาทหลัจองร้านจองผานใครใครก็ทําร้ายเมื่อมะไรก็ตามตอนนี้หยุดกันโชวกล่าวตัดไฟง่วงเหงาห้องนอนตัดอารมณ์สร้างเกื่อารมอย่างอื่นนอกจากคําภาวนาและพิจารณาถ้าบังเอิญมันแลบเข้ามาพอร,รู้ตัวก็ดึงกลับมาใหม่เขาดึงคำภาว,วน,นาเวลาพิจารณา้ามาใหม่และราการนี้ห้ามไม่สงสัยผลที่เกิดกับกิ นี่เป็นจุดจุดหนึ่งแล้วก็เป็นจุดสำคัญในการเจริญธรรมฐานถ้ารมห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งมีในจิตของท่านวันนั้นจิตของท่านจะเป็นสมาธิไม่ได้แล้วก็ข้อต่อไปวิธีฝึกแบบนี้เป็นวิธีพิเศษนอกจากที่เราเคยปฏิบัติกันมาก็นำอวิชชาสามกับปิญญามารวมกัน ใช้ยาณนิสใช้จิตเป็นแค่อุปจารสมาธิเป็นเบื้องต้นฉะนั้นอารมณ์สัมผัสที่บรรดาท่านหลายจจเพิ่งรู้แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะมีบางคนก็เห็นได้ชัดเจนแจ่มใสขณะที่จิตเคลื่อนไปอันนี้ก็ไม่มีอะไรสงสัยบางท่านก็มีกำลังจิตอ่อนเพราะว่าคนที่นั่งอยู่นี่ย่มีวุนวัสนาบารมีไม่เสมอกัน มีกําลังจิตมีความเข้มข้นของจิตไม่เสมอกันคนที่มีความเข้มข้นของจิตดีทรงอารมณ์จิตได้ดีอันนี้เวลาจะเห็นก็จําไสทันทีไม่ใช่ภาพสัมผัสเป็นภาพที่มีอารมณ์จิตเห็นจะรู้ว่าการเห็นนี่ไม่ได้ใช้ลูกตาเห็นเพราะว่าเราหลับตาเสร็จแล้วแล้วมันใช้ตาเราใช้รมของจิตนี่สําหรับท่านที่มีกําลังสมาธิอ่อน ท่านที่มีกําลังสมาธิอ่อนอันนี้จะต้องใช้รมสัมผัสก็ต้องเอาคําว่าทิฏฐิจุฬญาณมาใช้คำั้งหมดคำว่าทิฏฐิจุฬญาณแปลว่ามีความรู้คล้ายตาทิปทิฏฐิจุฬญาณไม่ใช่ลูกตาเป็นทิ์มีความรู้สึกเหมือนคล้ายตาทิ์เหมือนกับบรรดาท่านหลายที่มาจากบ้าน เวลานี้มานั่งอยู่ที่นี่ถ้านท่านจะหวนึกถึงบ้านาอะไรบ้ารูปร่างบ้านของท่านเป็นยังไงมีสีอะไรอะไรวางไว้ที่ไหนท่านจะมีความรู้สึกเล็กรู้ได้หมดเมื่อเห็นดองแสงสีเสร็จือไม่จะเห็นในโลกตารู้ในก,กำลังของจิตข้อนี้มีประมาณชั้นใดที่ขขอยู่คยางจะมีสภาพเช่นเดียวกันนี่ในเบื้องต้นจะมีความรู้สึกคายจิต ว่า,นนาวมันขาวไม่เขียวมันแดงมีความรู้สึกเกยฉยเฉยไม่ใช่เห็งจริงๆแต่ได้ว่าถ้ากําลังฌานนวิปัสสนาใหญ่ก็้ามีาความเข้มขน้นจิตเป็นชายขั้น,ขนสูงตั้งแต่ทุติยฌาน,นเป็นต้นไปก็จะเริ่มเห็นเป็นภาพจริงๆขึ้นมาจะเรื่องางถ้าจิตตัวทัตนเข้าถึงฌาน,นทีสี่มีวิปัสสนาญาณดีโปรดรม์ได้การเห็นทั้งหมดจะมีสภาพแจ่มใส ดีกว่าแสงสว่างที่เรานั่งในสลาเวลานี้นี่ขอได้โปรดทราบไว้เลยนะว่าเวลาที่ครูผู้สอนเข้าไปซักซ้อมหรือว่าพักไปซักนำเขาเขาได้โปรดทราบให้ถือความรู้สึกของจิตเป็นสำคัญเขาถามว่ามีความรู้สึกหรือว่าเห็นอะไรมาอยู่ใกล้ๆบางไหมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่งตัวยังไงล้วตอบตามความรู้สึกแรก หรือว่าอย่าเวมีความรู้สึกหลังเพราะเขาถามถามว่าสีอะไรนะความรู้สึกมันบอกว่าสีแดงก็ตอบแดง,งทันทีความรู้สึกมันเขียวแล้วก็เขียวทันทีท่านนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์แรกแปรอารมณ์เป็นทิพแท้ถ้าเราคิดว่าแน่หรือไม่แน่ถ้าตัวแน่หรือไม่แน่กรรมานี่ตัวสงสัยที่บอกไว้แล้วว่ามันจะทําลายความดีฉะนั้นขอบรรดาเทพธบริษัตรทุกท่าน โปรดจำไปด้วยล้วต่อที่นี้ไปขอทุกท่านโปรดตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมหายใจเข้าาใ,ใจออกใช้คำภาวนาลืมบอกคำภาวนาไปคำภาวนานี่ใช้คำภาวนาวัานะมะพาทะนะใช้ควบคู่กับลมหายใจเข้าออกหาไหใจเข้านึก,กันนะมะไปไหลใจออกนึกพาทะหรือว่าจะว่ายังไงมันคล่องตัวดีมันไม่ขัดกับอารมณ์ก็ใช้ได้ ตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมไม่ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัยาสัยจึงกว่าจะถึงบาวาระที่ครูพูดและเข้าไปสอบสวนหรือสอบถานแนะนำกับท่าน